It's about time.
สองวันต่อ มา
Been waiting for your call.
They caused a hell of a mess in Moscow. Was it worth it?
มีเหตุการณ์ ร้ายแรงเกิด
Adler managed to get the list of sleeper agent names,
ขึ้นที่มอสโกมันคุ้มไหมเนี่ย แอดเลอร์จัดการแล้วก็หาข้อมูล
despite himself.
Sleeper Agent ได้
He's got balls, I'll give him that.
แล้ว ได้ชื่อแล้วก็ได้สิ่งที่เขาต้องการ
Bell did well.
Seemingly, but I think that team is getting too comfortable.
แหมเขาทำได้ ดีด้วยนะ เบลด้วยเหรอ
They're acting like they know who they're dealing with.
เดี๋ยวว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะ เริ่มที่จะแกะเบาะแสได้แล้ว
Perhaps.
นะ
Turns out, one of the sleeper agents is tied to Operation Greenlight.
แล้ว ไงต่อล่ะ สุดท้ายแล้ว Sleeper Agent เนี่ยได้รู้ว่า Operation Greenlight เนี่ย
Theodore Hastings.
มัน แอบอยู่ที่
He's a nuclear engineer based out of Salt Lake City.
Salt Lake City
And you believe Hastings is the one he'll activate?
แล้วคุณเชื่อไอ้ข้อมูลนี่เหรอ
Exactly. Total surveillance is already underway.
แน่นอน
It's only a matter of time before he leads us straight to Perseus.
ก็เพราะว่า ข้อมูล เนี่ยมันเป็นถึง เวลาแล้วว่าพวก ไอ้เพอร์ซิอุสเนี่ยกำลังวางแผนจะเดินไปหาเดินทางไปหาพวกมันอยู่
This is it.
โอเค
The recent movements of Theodore Hastings has led us here.
นี่แหละครับ เราได้ข้อมูลที่พวกมันเดินทางมาแล้ว
Cuba.
หลักฐานก็คือคิวบา
Right in our backyard.
มันแอบอยู่ด้าน หลังนั่น
A vacant government facility in the Cuban countryside has become a hub of activity for Perseus, and the likely location of the stolen nuke.
หลัง จากที่ตรวจสอบ ที่รัฐบาลแล้ว ก็สถานวิจัยที่คิวบานั้น
No doubt Castro allowed it.
มีความเป็นไปได้สูง ว่ามันมีการพูดคุยกับทาง เพอร์ซิอุสจริง
Twenty bucks to anyone who can bring him down before me.
ๆ ไอ้พวกคาสโตนี่มันตัวจริงเลยนะ
Who? Castro or Perseus?
แน่นอน แคสโตหรือเพอร์ซิอุสกันแน่
Whoever.
ทั้งคู่เลย
We are not gonna let him move this nuke inside the States.
เราจะต้องไม่ปล่อยให้พวกมัน ทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในสหรัฐได้
It's time to take down Perseus once and for all.
ที่เป็นเวลาเดียวที่เราจะสามารถจัดการเพอร์ซิอุสได้
Team, wrap up any unfinished business.
พวกเรา
Once we strike,
เตรียมทำภารกิจเสริมที่ยังไม่ทำให้
there's no turning back.
พร้อม เราจะกลับมาที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจเสริมทั้งหมดนะฮะ
Woods,
เดี๋ยวเราจะค่อยๆไป เดี๋ยวผมจะไล่จาก
don't get any bright ideas over there.
การล่าไอ้สามตัวที่เป็นสายลับ
Yeah,
ก่อนเลยนะครับ
you've got my sure as shit guaranteed.
ผม ว่า จะต้องทำยังไงบ้างนะฮะ โอเค ผมว่าผมเคลียร์แล้ว คือผมลองดูนะฮะ คือว่าผมว่า เดี๋ยวผมผม ผมพอเข้าใจแล้ว คือไอ้รหัสนะครับ คือรหัสเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเราได้เราได้เราได้ชื่อของเจ้าตัวเอ่อชื่อเมืองมานะครับ โอเค เราได้ชื่อเมืองมาแล้ว ชื่อเมืองของผมก็คือเจ้าตัวอันแรกเลยนะครับ อ่า แล้วก็รหัสเนี่ยมันจะได้เป็น เก้าหกศูนย์ เอ่อ เอ่อ ศูนย์เจ็ดเก้าหก นะครับ หรือว่า เก้าหกศูนย์เจ็ด นั่นเอง ซึ่งพอเรามาดูแล้วเนี่ย มันก็คือเมืองนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ นี่เลยนะครับ เก้าหกศูนย์เจ็ด นี่เห็นไหม คือเราจะไม่ใช้โค้ดนี้นะครับ เราจะไม่ใช้โค้ดนี้ เพราะว่าเราจะใช้โค้ดของฮัสสันแทนนะครับ เสร็จแล้ว password เนี่ย มันจะกลายเป็นเจ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะลองดูฮะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ คือ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ โอเค ก็คือว่า คือเราได้รหัสมาก็จริงนะครับ เราได้รหัสมาก็จริง แต่ว่าเราจะไม่ได้กรอกตามรหัสที่เราต้องการ แต่เราจะสลับกันก็คือว่าเราจะสลับเลขนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับ ว่ามันจะถูกหรือเปล่านะครับ เท่าที่ลองดูนะครับ ลองดู ลองดูไม่เสียหายนะฮะ ก็จะเป็นเบอร์ที่เรากรอกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นรหัสเบอร์ เอ่อเจ็ดหนึ่งสองศูนย์นะครับ เสร็จแล้วเมืองผมเนี่ยจะเป็นชื่ออันนี้เลยนะครับ ใช่ไหม กดไปฮะ ใช่ด้วยฮะ
Hell yeah, that's it. You did it, Bell.
ได้แล้วฮะ
Now that we got what we need, we can safely move on Aldrich.
เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god ทำได้ด้วยฮะ คือ โอเค สรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมเคลียร์แล้วครับผมเคลียร์แล้ว ผมเคลียร์แล้ว โอเค ผมได้ ผมได้คำตอบมาแล้ว Operation Chaos นะครับ จะมี Alex Mason นะฮะ
I can't believe Aldrich betrayed the C I A.
ไม่อยากจะ เชื่อเลยนะว่าไอ้เจ้าพวกแอดริกเนี่ย แล้วก็
Betrayed the whole fucking country.
มันทรยศ ซี ไอ เอ แล้วก็ทรยศประเทศนี้
Phoenix two four, this is Phoenix two one, thirty seconds out.
Phoenix สอง หนึ่ง Phoenix สอง สองหนึ่งกำลังเรียกนะ อีกสามสิบวินาทีจะลงแล้ว
We're up, Mason.
เมสันพร้อมบวก
Locked and loaded.
Targets ahead, taking the lead.
เป้าหมายอยู่ด้านหน้าแล้วเตรียมตัวให้พร้อม
Shitheads think they can hide from us.
ไอหัวระเบิดนั่นมันอยู่ข้างหน้าเรา
Time to send a message.
ได้ เวลาส่งข้อความหาพวกมันแล้ว
Lights. Aldrich is in one of those trucks.
ไฟ แอดิกมันหนึ่งในหนึ่งในรถคันนี้แหละ เอาละเข้าไปเลย ฆ่ามัน
We'll cut off the lead truck.
โอเค
two one, provide overwatch.
สองหนึ่งเตรียมความพร้อมให้ดี
Let's go!
จัดไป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 ยิงไปครับ เดี๋ยวนะ
Mason, follow me!
ด้านในก็มีครับผมผมมันเข้าไปในรถไอ้ปั๊มแก๊สแก๊สน้ำมันแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะทุกคน อุ้ย โอเค
Two one, you got eyes on the target?
สองหนึ่งได้เป้าหมายไหมพวกมันเข้าไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วครับ
Mason, run around the other side.
เวียนระเบิดไปแล้ว
Behind that
เวียนระเบิดไปแล้ว โอเคเวียนไปอีกไปครับระเบิดเยอะครับผมจัดไปโอเคไปเติมระเบิดก่อนฮะเออตอนนี้จะใช้ลูกซองนะครับ
Out of unleaded, fellas.
เอ็ม เจ็ดเก้า สวย เออ
More of these fuckers! Two of
เยอะนักนะ
More on the roof!
ไอ้พวกบ้านี่
Incoming truck!
สวย
I see movement at the motel on top of the hill.
พวกมันไปที่โมเทล แล้ว
Keep moving! Aldrich is up ahead!
โอเคเป้าหมายอยู่ด้านหน้านี้แหละ เปลี่ยนปืนก่อน
They're moving up to that motel!
เปลี่ยนเป็น sniper นะฮะ
Keep moving!
อืม สวย อืม สวย เออ reload กัน
Keep moving! Aldrich is up ahead!
อืม เอา ตายไหม ตายฮะ ยังไม่ตายเหรอ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อีกด้านหนึ่งฮะ
Motel! Keep moving! Let's go!
โอเค เคลียร์ ไป คนอยู่ไหนกัน อืม ผมบุก ถล่มนะ ใช้นี่จรวด ไอ้เครื่องทิ้งระเบิดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เออ
Aldrich went up to the second floor.
Let's crash their party, Mason.
มันอยู่ชั้นบน จัดการพวกมันเมสัน
Roger that. I'll see you gentlemen afterwards for extraction.
Aldrich is running out of options.
พวกมันไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ เดี๋ยวเข้าเมสัน
This is the place.
ที่นี่เลย ฆ่าพวกมัน โอเค เคลียร์
He's finished.
Mason, let's get a picture of Aldrich for the C I A family photo album.
ถ่ายหน้ามัน
For the traitors section. You know, the shitty part. <laughs>
Got the photo.
ได้รูปมันมาละ
All right, let's get the fuck out of here.
ไปจากที่นี่กัน
Taking heavy fire, waving off.
โอ้มันมาแล้วละ โอ้มาเป็นเพียบ
God damn it!
เวนเอ้ย
Two four, we're in trouble.
โอ้มันมาละ
Two one's down.
สองหนึ่ง
We need an exfil.
เตรียมตัวให้พร้อม
Roger that, circling back.
Mason, they've got friends!
เอ็มสิบเก้า เออสวย อืม โอเค เคลียร์ ผมคีโร่ดีกว่าครับ
Truck's pulling in off the highway. It's hot down there.
มาที่ไฮเวย์
Extraction point will be at the top of that gas station.
Shit! Go right! Go right!
Get up to the roof for exfil, fast!
ไปทางขวา
Get up to the roof for exfil, fast!
Let's go, Mason! Find a way up!
อ๋อที่เคาน์เตอร์อยู่นี่ฮะ
Up on in, Mason!
คือเราเมสัน
How about we get this thing moving?
ไปกันเถอะ
Good work, brother.
ดีมาก
Aldrich should have known the two of us would be coming for him. Guess we can't all be fucking geniuses.
ไอริ จะได้รู้ว่าพวกมันน่ะ ถูกเราเราตามหาอยู่ว่ามันไม่ใช่คนฉลาดด้วย โอเค
You available? Yeah.
โอเคนะครับ ก็เอ่อจบไปนะฮะ สำหรับภารกิจ
Go on.
ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าแปดหนึ่งนะฮะที่โรมนะครับศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าแปดหนึ่งที่โรม ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าแปดหนึ่งที่โรมมีไหม ศูนย์นี่ไงมีที่โรมจริงๆด้วยคนนี้นะฮะ เรา mark ได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เอ่อ เอ่อที่ปารีสนะครับศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งนะฮะ ปารีสศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งใครครับ ปารีสศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งนี่ครับผมนี่ฮะอีกคนหนึ่งนะครับที่เรา mark ไว้นะครับแล้วก็คนสุดท้ายนะฮะใครครับ เอ่อที่เดนมาร์กนะฮะสอง เดนมาร์กหนึ่งสองศูนย์สี่แปดศูนย์เดนมาร์กหนึ่งสองศูนย์สี่แปดศูนย์ เดนมาร์กนี่ไง หนึ่งสองศูนย์สี่แปดศูนย์ถูกต้องนะครับมีครบหมดเลย เดะเลยนะฮะ เดี๋ยวจะไปจัดการของอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้บอกแสครบแล้ว
Okay. Woods and Mason are gonna take point on this.
วูดเมสันจะ จัดการเรื่อง
Apparently, Rudnik is lying low in a remote Soviet base in the mountains of Uzbekistan.
นี้เอง รอบนี้เนี่ยมั่นใจได้ เลย
Not remote enough. We're gonna land our boys nearby and pay him a little visit. Let's cut this Perseus sucker down to size.
โอเครอบนี้ของครบนะฮะ เตรียมตัวล้างแค้นได้นะ
Rudnick better be in that base if we came all this fucking way.
มันอยู่ในฐานนี้แน่นอนเลย
Command sounded confident. Once we blow the shit out of their radio tower and create a distraction, we'll find out.
It's time for a little hide and seek.
ได้เวลาเลิกเล่นซ่อนแอบกันแล้ว
All right. We're in position.
Roger that. There's an airmail package ready for delivery. Just need an address. Go ahead and mark the radio tower for us.
Mason, the tower's up above on that far ridge.
ไป
Coordinates coming your way.
Roger. The check is in the mail.
ได้เวลายิงแล้วฮะ รอบนี้หลักฐานครบนะฮะ
Now get down there and eliminate Rudnick before he escapes.
ไป
We don't have a lot of time to mess this guy up. Mason, take your line down. I'll have your back from here.
เมสันได้เวลาโดดลงไปแล้วนะ พวกมันจะหนีไปอีกในสิบสองนาทีนะครับผมเราต้องไปตามจับพวกเขานะครับ โอเค งั้นเราไปอย่างด่วนๆเลยนะฮะ ตายหนึ่งครับ ตายครับ สวยงามเดี๋ยวเราเคลียร์ของ
Another down.
เคลียร์ไหม โอเคสวยงาม ตายหมดฮะ เหลือใครอีก
Building clear. Rudnick isn't here.
ตึกนี้เคลียร์ละไอ้ ลูกนี้ไม่อยู่ในนี่
Go on and move to the next building. Got another one. We keep it score?
สวย เคลียร์ อันนี้
Clear.
สวยงาม พวกมันอยู่ไหนครับเนี่ย หาไม่เจอจริงนะฮะ
And another.
โอ้โห พลาดไปหน่อยนึงฮะ
Get over to the last building. And another.
โอเค
There's that bastard. Rudnik's headed out the back.
เคลียร์ไหมฮะ ยังไม่เคลียร์ใช่ไหม โอเค ไอ้นี่แน่นอน
We need kill confirmation.
ยืนยันหน้าตาเขาหน่อยสิ
Kill confirmed. We got the pic to prove it. Maybe next time we could draw pictures for them too.
Nice work. Evac chopper inbound. Mark your location.
Smoke out!
โอ้โห เกือบไป
Chopper's just a few minutes out.
พี่ตกใจจริงอันนี้เมื่อกี้โอ้โห อยู่ที่สูงเข้าไว้ครับอันนี้
Look sharp. We're on the way.
Mason, we have air support on standby. Call it in if you need it.
Drop them. Reds incoming. Look! It's an asshole parade! Tangos everywhere, Mason. We're outnumbered.
อือหือโดนคู่ครับ เดี๋ยวเต้มารับยัง ยังนะ
Hang on, I'm almost there.
Might want to call in that air support.
Eyes on smoke, touching down soon.
I'm the eagle of death.
โอเคเคลียร์
About fucking time! Moving to my exfil site. Hey, don't fucking forget me. Long walk home. I'll see you in a few.
โอเคได้เวลาไปแล้วครับผม
Nice work down there, Mason.
ดีมากเลยเมสัน
I think Perseus is gonna cry like a fucking baby when he hears we iced Rudnick. <laughs> I hate babies. We're done here, Mason.